สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีอีสานในบางกอกครับ นี่ครับ ชีวิตพ่อค้าครับ พ่อค้าแม่ค้าแม่ขายครับเป็นจังซี่ครับ แต่ละมื้อละเว็นครับผม ครับ
มาสองอย่างพอละ
สู้ๆไป
หรืออย่าง
แม่ค้า
สิบแปด
ทีนี้ ต้อนรับแฟนคลับวันนี้ ครับ
เออ
ต้อนรับแฟนคลับ
อ่า มีพยาบาลสุดสวย
สวัสดีนะคะ
อันนี้ เอฟ ซี นะนี่ เอฟ ซี
เท่าไหร่นะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ของ
ก็มีในตัวเล็ก
วิถีอีสานในบางกอก
ตัวใหญ่มีของเขามีตัวใหญ่มี
อ่า แต่จะมีนี่นะครับผมนี่พวกหมูเบตเตอร์เล็ก
มีที่ไหนแล้วแขวนมีแต่ตัวเล็กเท่าลูก เก้าบาท
นี่แม่ค้าคนสวย
สี่ร้อยเก้าสิบ สวย ขายดีค่ะ
ค้าคนสวย
ขายดี
ขายดีนะ
ขายดีมาก
ครับกับจะซอกกับวิ่งซี่แหละครับ วิถีอีสานบ้านๆครับผม ตามตรงตลาดตลาด นี่ครับ มีหลายอย่างหลายแนว ครับบ่ต้องไปห้างบ่ต้องไปหยังครับอยู่นี่มีเบิดเลยเนี่ย
มีทุกอย่างเลยค่ะ
เอ้ยมันมีแม็กซ์
มีทุกอย่างเลย
เสียไม่ฟิล์มอีกแล้ว
อ่า นี่ครับ
ใช้ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้คือเป็นส่วนราชการนะครับขายน้ำโรงพยาบาล
อันนี้ เอาไปเลยหรือเอาไว้นี่ก่อน
ครับ ขายน้ำมันบ้านเข้า เออเป็นบรรยากาศ นะ เป็นบรรยากาศ บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าครับ ซ้ำหมอลำซ้ำหนังกลางแปลงครับ ตั้งลงตั้งร้าน ครับ
ค่ะถ้วยใบไหนเอ่ยยี่ห้าบาทจ้ะ
พอเราก่อนดีไหมเดี๋ยวลืม
แม่ค้า อันนี้ก็เป็นร้านของวิถี
อ้าว
อันนี้ก็เป็นร้านของวิถีอีสานในบางกอกครับขายข้าวขายเสื้อครับ ศูนย์ไปครับ
ห้า
มึงบรรยากาศนะครับ เรื่องบอกขากรอกมาครับอาจจะเมื่อสั่นจังหน่อย
จ้า ที่เก้า ห้า
มีหลายอย่างหลายแนวครับของอยากของกินมีเบิดครับนี่ครับ ก็เลยบอก ขนมปังขนมมีเบิดครับผมของอยากของกิน นี่ครับ ลืมเอาขากล้องมา นี่ครับ ผักปลอดสารพิษครับนี่ เป็นสินค้าโอท็อปครับ สดๆใหม่ๆครับ สดจากไรเลย บักเอือ นะครับ ถั่ว ขายถูกๆครับห้าบาทสิบบาทชมงามๆถั่ว นะครับ เริ่มมาใหม่กันสั้นมากครับขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ
ว่า
พ่อค้ารูปงามอ่ะพ่อค้ารูปงามเห็นปะ ยิ้ม แต่งเลยโอ้โห พ่อค้าขายผัก
ขึ้นเป็นร้อยอ่ะเดี๋ยวฝากพี่ต่าย
มีสุยางสุเดียวครับ ลูกค้างามเจ้าที่ครับ นี่ครับ
ไม่มีแบงค์ร้อย มีแบงค์พันลุงเตรียมตัวพร้อมพร้อมตังค์
ของสดๆเลยครับเนี่ย บักแตงบักเขือ นมมงนมใหม่ ปลาตรงปลามีเบิดครับถูกๆห้าบาทสิบบาทครับผม นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี อ่า ครับ ของอยากของกินมีหลายครับ นะครับ หลายอย่างหลายแนวครับ แม่ค้า นะครับ ครับนี่ยำแซ่บ นะครับยำแซ่บกับโคตรแซ่บเลยครับเนี่ย อ่ายำแซ่บ อ้าวฝากช่องด้วยนะยำแซ่บเรา จ้า กัดนี่ครับบ้านๆเท่า นี่ <laughs> เอฟ ซี อ่า นี่ครับเสือพงเสือผ้าครับลายครับแฟชั่น นี่ครับตลาดบ้านเฮา ตลาดตามส่วนราชการนะนี่พ่อค้ารูปหล่อขายดีครับขายวันละเป็นแสนนี่ครับผม นี่ขายวันละเป็นแสน กางเกงสำหรับเจ้าหน้าที่ครับใส่สบายนะครับ ผู้ใดมาตามส่วนราชการตามนี่มาเยี่ยมเลยครับพ่อค้าใจดี นะครับ เนี่ย อ่านี่ครับลูกค้าหลายครับผม นี่ แม่ค้า นี่แม่ค้าฮ้อนครับมื้อนี้ฮ้อน นี่นี่แม่ค้า แม่ค้างามครับ นี่
เมื่อ
น้องหมา
ดูลูกค้าเขาร้านนู่นเยอะ
นี่นะครับ วิถีบ้านๆเฮานี่ครับ นี่หลายอย่างหลายแนว นี่ นี่ไทยครับเบิ่ง วิถีชีวิตพ่อค้าครับผม ตื่นสองมากอะได้ขายของ นะครับ อ่า ร้อนนะวันนี้นะ
ร้อน นานไม่ได้วันนี้กลัวฝนนะเนี่ย
ป๋าบอกลูกค้าไปซื้อของ
ร้านนั่นน่ะ ค้าเต็มร้านนู่นน่ะ
โอ้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึง นี่ครับบรรยากาศบ้านๆครับผมตาม โอ้โหนี่ครับมีส้มตำครับผมของแท้เลยเนี่ย
จ้า
ตำสดๆเลยบ้านเฮาโอ้ยครับ นี่เราแซ่บขนมมันบ้านนะครับ ข้าวโพด สดๆนี่ครับ
ค่ายค่ายห้านน้ำแดงส้มตำ
โอ้ยนี่ครับส้มตำตามส่วนราชการ แซ่บๆยั่วๆครับผม สดใหม่เสมอวัตถุดิบ แม่ค้าลูกงาม แม่ค้าใจดีครับ อันนี้ ฝรั่งครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำพริกหวานเหรอ น้ำพริกปลาหวาน แม่ค้าคนสวย แห่งลพบุรี department นี่ครับก็จะมีของหลายอย่างเลยเนี่ยครับ แตงโมแคนตาลูป ถุงละสิบยี่สิบบาท นะครับพ่อค้ารูปหล่อ กะทินะเนี่ยไอติม ไอติมกะทิ ไอติมกะทิสดร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมหวาน อ่า นะครับ มีเครื่องมีหยังนี่แหละครับชีวิตพ่อค้าแม่ค้าครับผม ไปเรื่อยๆครับ ไอศกรีมกะทิสดนะ มีวุ้นมีอะไร ครับมีวุ้นมีหยังครับขายถูกๆไม่แพงครับ ราคารูปหล่อ ครับ นี่นะครับบรรยากาศตามโรงพยาบาลครับ ประมาณนี้นะครับ แต่สิมีเจ้าหน้าที่มาจับจ่ายซื้อของยามมื้อเช้าครับ ลูกค้าคนขายคนป่วยครับผมมาซื้อกันไป มีหลายอย่างครับ น้ำส้ม มีลอตเตอรี่ครับ